ไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทไม่งามวิไลผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ โทไม่งามวิไลผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย โอเคสบายดีเนาะมื้อนี้จะมาสอนอ่ากีตาร์ อ่าเพลงไม่มองไม่ได้ของ P A P Beatband เนาะ เพลงนี้อ่าง่ายๆเนาะมีทั้งหมดสี่คอร์ดด้วยกันเนาะ ซึ่งจะมีอ่าคอร์ด G เนาะ คอร์ด G แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นคอร์ด D ตัวที่สามจะเป็น E M เนาะ คอร์ดที่สี่จะเป็นคอร์ด C เนาะ ง่ายๆเนาะ สี่ ลิ้นสี่คอร์ดจบเพลงเนาะแต่ว่าแต่ต้องได้ใส่อ่าคัปโปเนาะใส่คัปโปอยู่อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ใส่ห้องที่สี่เนาะ การมีคัปโปนี่จะเล่นง่ายกว่าเนาะห้องที่สี่ แล้วก็เล่นได้เลยเนาะ ไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลาย โอเคคอร์ด G เนาะคอร์ด G สำหรับอ่าคนที่อ่า พื้นฐานเนาะที่ยังบ่ฮู้จับคอร์ดเนาะ คอร์ด G เนาะทับอิดจะเป็นเส้นหนึ่งเนาะ สายหนึ่ง สายหนึ่งห้องที่สามเนาะ ห้องที่สามแล้วก็ สายที่ห้า สายที่ห้าห้องที่สอง สายห้าห้องที่สอง แล้วก็สายหก ห้องที่สามเนาะ โอเคนะ สายหนึ่งห้องที่สาม สายสองสายห้าห้องที่สองแล้วก็สายหกห้องที่สามเนาะดิดเลย ฮะ ได้บ่ คอร์ด D เนาะสำหรับคอร์ด D เนาะง่ายๆเนาะจับ สายที่หนึ่งห้องที่สองเนาะ แล้วก็สายที่สาม สายที่สามนี่ห้อง ที่สองคือกัน แล้วก็สายที่สายสองห้องที่สามเนาะ โอเคนะ สายหนึ่งห้องสอง สายสองห้องสาม แล้วก็ สายที่สามห้องที่สองเนาะคอร์ด D คอร์ด E M เนาะคอร์ด E M ง่ายๆเนาะมีแต่จับอ่าสายที่หนึ่ง สอง สาม สี่สายที่สี่ห้องที่สองแล้วก็สายที่ห้าห้องที่สองเนาะถนัดจับแล้วได้ก็จับได้เนาะโอเคนะสายสี่กับสายห้าห้องที่สองคือกันเลยเนาะคอร์ด C เนาะคอร์ด C คอร์ด C เนาะเบิ่งดีๆเนาะคอร์ด C คอร์ด C จะเป็นอ่าสายที่สองห้องที่หนึ่งสายสองห้องที่หนึ่งเนาะแล้วก็สายที่สี่ห้องที่สองแล้วก็สายที่ห้าห้องที่สามเนาะง่ายๆดิดลงมาเลยโอเคง่ายๆเนาะสำหรับเพลงนี้ก็ลิ้นสี่คอร์ดด้วยกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทวนให้เบิ่งเนาะว่าวิธีลิ้นลิ้นได้เนาะไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามมีไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งามมีไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันมาเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของพี่นั้นสมสารคิดฮอดบ่นอละคำแพงอ้ายมันเจ้าแหงหัวใจของพี่นั้นเต้นแหงเธอเดินเข้ามาทางสายตรงเก้านาฬิกาฉันจะบ้าตายโอเคก็จะประมาณนี้นี่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เท่านี้เนาะคันถ้าว่ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจค่อยได้เด้อเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปสอนกีตาร์นะคลิปต่อไปเนาะโอเคอ่าอย่าลืมคอมเมนต์อยากให้เฮ็ดคลิปได้สอนเพลงได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทางทางทางล่างนี้เด้อบ๊ายบาย